อ่าเรื่องแรกก่อนค่ะ อาจารย์ศิโรตม์จำได้ใช่ไหมว่าเราพูดถึงคดีของคุณทักษิณเอาไว้
ครับ
อาจารย์ก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าการที่คุณทักษิณเคยถูกออกหมายจับ
ใช่ ครับ
อาจจะเป็นเหตุผลให้
อืม
อ่าการได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวเป็นเรื่องยาก
ครับ
อ่าแล้วเมื่อวานนี้ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว จากข้อกล่าวหา
อืม
วางเงินประกัน ห้าแสน เงื่อนไขก็คือห้ามออกนอกประเทศแล้วก็ยึดพาสปอร์ตแต่พาสปอร์ตขอไปทำพาสปอร์ตไทยก่อน
ครับ อืมอืม ครับ
ใช่ไหมเออเป็นยังไงเกินคาดไหม
ก็เรียกว่าเกินคาดถ้าเราอยากเห็นประเทศมันมีระบบกฎหมายที่เป็นกฎหมายแบบใช้เสมอหน้ากับทุกคน เพราะว่าเรื่องของการหนีคดีมันเป็นข้อเท็จจริง คุณทักษิณเคยหนีคดีจริง แล้วคนทั่วไปถ้าหนีคดีศาลไม่ค่อยให้ประกัน
อืม
นะครับ แล้วก็ในกรณีเหมือนกับเรื่องการหนีคดีเนี่ยถูกไม่พูดถึงไว้เฉยๆนะครับในการให้ประกันเนี่ยก็ศาลท่านก็จะบอกว่าเพราะคุณทักษิณแก่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง อายุมากแล้วก็คือแก่แล้วแหละนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ซึ่งก็ในมุมศาลก็มีน้ำหนักมากพอนะครับ ในมุมศาลก็มีน้ำหนักมากพอนะครับ แต่ว่าในมุมประชาชนเราก็ต้องคิดแบบประชาชนนะครับ ว่ามันก็คงมีหลายคดีที่คนที่ไม่ได้ประกันแล้วอายุมากก็คงจะมีไม่น้อย
อืม
นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ คดีการเมืองต่างๆเนี่ยก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งทั้งนั้นนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ้งไม่ว่าจะเป็นอานนท์ไม่ว่าจะเป็นขนุนนะครับ เด็กปริญญาโทรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ พวกนี้ก็มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง
อืม
นะครับ ผมไม่ได้ยินว่าใครเป็นคนเร่ร่อน
อืม
นะไม่ได้ยินว่าใครเป็นโฮมเลสหรือไม่มีบ้านอยู่นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของการมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยในคดีของคนที่โดนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองคนอื่นนะครับ
อืม
จะไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการให้ประกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ ว่าเรื่องเงื่อนไขในการให้ประกัน ซึ่งปกติเราจะคิดกันว่าคนที่เคยหนีคดีจะได้ประกันตัวยากนะครับ ในกรณีคุณทักษิณเนี่ยเรื่องเคยหนีคดีไม่เป็นประเด็นนะครับ แล้วก็ศาลไปโฟกัสเรื่องการอยู่มีมีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ ซึ่งคนที่เคยโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองจำนวนมากเนี่ยก็มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง
อืม
แต่ในกรณีแบบนั้นเนี่ยเหมือนกับการที่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งของคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้ถูกให้น้ำหนักว่าจะให้หรือไม่ให้ประกัน
ข่าวที่ออกมากรณีคุณทักษิณที่ได้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยวางเงินประกัน ห้าแสน เนี่ยก็มีการอ้างอ้างอิงถึงเหตุผลอยู่หลายข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุใช่ไหมคะแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะ
ครับ อืม ครับ
มีที่อยู่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะแล้วก็พูดถึงว่าโจทก์ไม่ได้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวานได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศ
อืม ครับ อา อาจารย์ปรเมศว่าไง
อาจารย์ปรเมศอัยการอาวุโสเออแกก็บอกว่าจริงๆแล้วอัยการอ่ะเวลาทำความเห็นในลักษณะเนี้ยก็คือทำไปแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ
ครับ อือฮึ
เพราะอาจารย์บอกนะ
อืม ครับ
ว่าเพราะว่าก็คืออยากให้ทุกคนได้รับสิทธิ์นี้ใช่ไหมคะ
อา ครับ
ทีนี้ผมก็เลยถามบอกว่าคืออาจารย์บอกว่าก่อนที่จะสัมภาษณ์รายการขวัญเมื่อวานสักสองทุ่มอ่ะแกก็บอกว่าจริงๆก็คนก็ถามประเด็นนี้เยอะว่าการอ้างอิงอ่ะการอ้างอิงที่แบบ
อืม
โจทก์ไม่ได้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวอ่ะขวัญก็ถามแบบคนถามแกเยอะขวัญก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วปกติอ่ะได้ยินได้ยินเป็นเรื่องปกติไหมได้ยินบ่อยไหมที่อ้างถึงสิ่งที่เป็นความเห็นของอัยการ
ครับ อืมอืมอืม ครับ เออ
แกบอกไม่ค่อย อันนี้ขวัญขวัญใช้ขมวดคำเอานะคะ
อืม อืม
เออซึ่ง ใดๆก็แล้วแต่ เอาส่วนตัวแต่อันนี้พูดพูดหลังจากที่ผลออกแล้วนะมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะคะแต่โดยส่วนตัวคิดมาเสมอว่ามัน ไม่มีทางที่คุณทักษิณจะเข้าคุก
คือถ้าคิดแบบคนไทยเนี่ยมันไม่มีทางหรอกเพราะเราอยู่ในสังคมซึ่งมันเป็นแบบนี้ไง
เออ เออ
คุณทักษิณใหญ่ที่สุดในประเทศนะตอนนี้ นะครับก็ต้องยอมรับความจริงตอนนี้คุณทักษิณเขาเขาคุมทุกอย่างได้หมดแล้วรัฐบาลก็ของเขาอะ ใช่ไหมสภาก็ของเขาอาจารย์วันนอร์ก็รู้รู้อยู่แล้วอ่ะเป็นยังไงใช่ไหมเขาคุมสภาแล้ว
อืม
เขาคุมรัฐบาลแล้ว
อืม
แล้วแล้วตอนนี้เหลืออย่างเดียวที่เขายังคุมไม่ได้
คือเราสองคน ไม่ใช่อะไร
สว
อ๋อ
สวก็ต้องไปลุ้นว่าจิ๊กซอว์สุดท้ายของเขาใน ยี่สิบหก มิถุนายนเขาจะคุมได้หรือเปล่าถ้าคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ผ่านการโหวตนะครับเข้ามาเป็นสวระดับประเทศเนี่ยมันต้องมีการล็อกป้ายคุณสวคุณสมชายได้เป็นประธานสวแน่นอน
อืม
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพลานุภาพของคุณทักษิณนะครับ หรือสิ่งที่ในอดีตคนเคยใช้คำว่าระบอบทักษิณเนี่ย มันเป็นยังไงนั่นคือตอนที่คุณทักษิณถูกรัฐประหารปีสี่เก้าเนี่ย
อืม
ตอนนั้นมีการโจมตีว่าเนี่ยทักษิณทำให้เกิดระบอบทักษิณต้องรัฐประหารตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่เขียนบทความว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณอยู่
อืม
ในปีสี่เก้าเพราะตอนนั้นคุณทักษิณเพิ่งขึ้นมาเพียงแค่สี่ปีห้าปี
อืมอืมอืม
ไม่นานพอจะสร้างระบอบทักษิณได้แต่ถ้ามาถึงปีหกเจ็ดเนี่ยมันน่าจะใช้คำว่ามีระบอบทักษิณจริงๆในประเทศนี้ได้แล้วเพราะว่าจากสี่สี่ถึงหกเจ็ดเนี่ยมันยี่สิบปีแกสามารถจรรโลงเครือข่ายของแกไว้ได้
ขออนุญาตค้านนักวิชาการท่านหนึ่ง
ครับ
แต่ แต่พรรคที่คนเชื่อว่าคุณทักษิณหนุนหลังแล้วก็คอยบริหารอยู่เบื้องหลังเนี่ยแพ้การเลือกตั้งนะทำไมยังเชื่อทำไมยังเชื่ออยู่
แพ้ แพ้การเลือกตั้งเพราะว่าไม่ชนะใจประชาชนแต่การเกิดระบอบไม่จำเป็นต้องชนะใจประชาชน
ไม่เกี่ยวกับผลเลือกตั้งความหมายคือแบบนั้น
ไม่เกี่ยวกับผลเลือกตั้งคือเครือข่ายคือระบบอุปถัมภ์คือเส้นสายคือการเข้าหานายใหญ่ของแต่ละมุ้งแต่ละกลุ่มแต่ละกวน นะครับให้ถูกต้องซึ่งคุณทักษิณตอนนี้เดินสายแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับการเมืองเนี่ยมันเข้าสู่โหมดของการที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับ ถ้าใช้คำแบบที่เพื่อไทยเคยด่าก้าวไกล นะครับตอนนั้นเพื่อไทยเคยด่าก้าวไกลว่าอยากเป็นทั้งนายกและกุมประธานสภาเท่ากับกินรวบ
อืม อ
นะครับถ้าใช้ตรรกะที่เพื่อไทยเคยโจมตีก้าวไกลว่าก้าวไกลวันที่ชนะเลือกตั้งเนี่ย
ืม
พิธาอยากเป็นนายกนะครับแล้วก็ประธานสภาก็ควรจะเป็นของก้าวไกลเนี่ยวันนั้นเพื่อไทยด่าก้าวไกลว่าไอ้พรรคกินรวบ นะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ตรรกะนี้บรรทัดฐานนี้เนี่ยวันนี้เพื่อไทยและคุณทักษิณก็เดินเกมกินรวบ แล้วก็กินรวบมากกว่าก้าวไกลด้วยเพราะว่าเล็งจะยึดประธานวุฒิสมาชิกถ้าคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้มาเป็นสวนะครับคุณสมชายไม่ได้มาเป็นสวเพียงเพื่อจะเป็นสวเรายกมือแบบ แบบคุณสมชายแสวงการนะครับหรือแบบแบบแบบคุณคำนูนนะครับหรือแบบ อะไรอ่ะเยอะแยะในสภาประพันธ์คุณมีพวกนี้คุณสมชายอดีตเนาะอดีตนายกนะครับถึงจะเป็นอดีตนายกที่ไม่เคยได้เข้าทำเนียบแต่เขาเป็นอดีตนายกเขามาเนี่ยเขาต้องหวังผลเป็นประธานสว เพราะฉะนั้น
เขาก็มีสิทธิ์หวังไหมล่ะ
ก็มีสิทธิ์ใช่ไหมครับทีนี้ในความหวังของเขาเนี่ยใครที่อยู่บน บนกระบวนการที่ช่วยเขาเป็นประธานสวได้อะ คุณสมชายไม่ได้เป็นคนที่มีเครือข่าย คุณสมชายเป็นอดีตนายกแต่เวลาเดินกับคุณทักษิณเดินกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินตามอุ๊งอิ๊งนะครับ อดีตนายกยังเดินหลังอุ๊งอิ๊งเลยนะครับ
อืม อืม
เออ
ทำไมอ่ะไม่เห็นแปลกเลย
เป็นอดีตนายก เป็นเป็นเป็น
แต่คุณอุ๊งอิ๊งเป็น Daddy's girl
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณสมชายมาแล้วจะได้เป็นประธานสวมันก็คือเครือข่ายคุณทักษิณจะต้องช่วยผลักดันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นตอนนี้การเมืองมันเข้าสู่โหมดนี้แล้วคือฝั่งคุณทักษิณเนี่ยเล่นเกมกินรวบแล้ว เหลือจิ๊กซอว์สุดท้ายคือยี่สิบหกมิถุนายน นะครับถ้ายี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะคุณสมชายเข้าสวแล้วกระบวนการต่างๆเลือกประธานสวได้เป็นคุณสมชายเนี่ย หลังจากนั้น คุณสมชาย ประธานสว คุมสวซึ่งเป็นคนเลือกศาลรัฐธรรมนูญ เป็นคนเลือกปปช
องค์กรอิสระ
เป็นคนเลือกกกต อำนาจรัฐนะครับในประเทศนี้ทั้งในองค์กรอิสระและในองค์กรที่ไม่อิสระทั้งหลายเนี่ย มันจะกลายเป็นไม่อิสระทั้งหมดแล้วนะครับเราจะไม่มีองค์กรอิสระอะไรแล้วต่อไปนี้นะครับเราจะมีองค์กรซึ่งไล่เส้นทางการเมืองไปเนี่ยศูนย์กลางอยู่ที่เดียวแล้ว คือที่นั่นน่ะ
อืม อืม
นั่นแหละมันจะมีศูนย์กลางประเทศอยู่ที่เดียวแล้วตอนนั้น จริงๆจริงๆตอนนี้ตอนนี้การเมืองมันคือโหมดนี้แล้ว
อืมขออนุญาตแวะนิดเดียว
ครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์นี้ลงคือเมื่อกี้ที่ฉันอมยิ้มฉันไม่ได้อะไรเธอนะฉันหันไปเห็นพอดี
ครับ
ใหญ่เท่าไหนก็ไม่มีใครคุมเสียงร้องเพลงธนาธรได้ครับ นายทุนนิติพลกล่าว ไม่ใช่ว่าแบบเขาแจก member บ่อยหรือว่าสนับสนุนเราบ่อยนะคะแต่ว่า เราก็ ก็ไม่รู้จะค้านยังไง <laughs>
<laughs>
เสียงธนาธรมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่หรอกธนาธรโอเค
เธอฟังทุกคนฟังฟังไปก็ชินก็ชิน
อย่าไปบูลลี่เขาเออฟังฟังไปก็ชินจริง
แต่เราเลือกไม่ฟัง
อืม
<laughs> แต่เราคิดว่าน่าจะฟังฟังไปก็ชินแต่เราเลือกไม่ฟัง
อืม
<laughs> ใช่ คือแบบแล้วธนาธรก็ไม่เลิกร้องว่ะ
หรือว่าหรือว่าธนาธรจริงๆร้องดีแต่ว่าแกล้งร้องไม่ดีเพื่อแบบสร้างแบรนด์อะไรอย่างนี้แบบทำเป็นมีเรตติ้งเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่
เป็นคนแบบไหนวะ มีบุคลิกเงี้ยหรอทำให้แบบมีบุคลิกให้พูดถึงอะไรเงี้ยหรอ
จริงๆเวลาไปร้องคาราโอเกะอาจจะแบบพลิ้วเลยก็ได้
เธอแต่ฉันว่าธนาธรเขาอาจจะต้องมีสตินะเขาคงไม่เลือกทำแบบนั้นหรอก
ไม่แน่
มันมีเธอคนเดียวเท่านั้นแหละ
เขาอาจจะแอป
กลับมา เออ
ใครพาไป
คดี คดี อุ๊ยว่าคุณนิติพลเหรอ เออซึ่งคดีของคุณทักษิณนะคะคือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องที่เราคุยทุกเรื่องมันเป็นเรื่องซีเรียสเสมอนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องมาตรฐานของสังคมใช่ไหมคะว่าแต่ละเรื่องมันจะมันจะถูกอธิบายแบบไหนมันมีผลออกมายังไงแต่ว่ายังไม่อยากให้เครียดเกินไปเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือถ้าฟังอาจารย์ศิโรตม์เมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็แบบว่าถ้าเชื่อทั้งหมดที่ศิโรตม์พูดและวิเคราะห์ก็คือว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่ อือฮึ ครับ อืม
สิ้นหวังอะนะ
ไม่สิ้นหวังดิจะไปสิ้นหวังได้ยังไง
ทุกคนก็จะรู้สึกว่าโอ้อะไรอะมันจะไปรวมที่คนคนเดียวได้ไงอะแล้วหัวประชาชนน่ะแล้วพวกเราอะแล้วเสียงเราอะ
ก็เขาแพ้เลือกตั้งไง ถ้าเขาทำแบบนั้นแปลว่าเขาต้องชนกับคนที่แพ้เขาไม่เลือกเขาอะมันก็กลายเป็นประเทศที่แบบฝั่งประชาชนซึ่งชนะเลือกตั้งเนี่ยมองเป็นผู้มีอำนาจแล้วแบบโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
ศิโรตม์แต่เธอก็เคลมเกินไปเสียงของเพื่อไทยกับเสียงของก้าวไกลเขา
อ่า
เสียงเสียงเลือกตั้งเขาก็ห่างกันไม่เยอะ
เพื่อไทยเองไม่ได้มีใครเลือกเพื่อให้ไปไปเวลาเพื่อไทยหาเสียงเขาไม่ได้บอกนะครับพี่น้องเลือกเราเราจะกินรวบ มันไม่ได้หาเสียงอย่างนี้ แล้วแล้วไอ้ความการกระทำของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ยถ้าคุณเริ่มทำเรื่องที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยอ่ะอย่างสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรอบที่แล้วเนี่ยนะครับพอเริ่มมีการกินรวบมากๆสังคมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย คนในฝั่งคุณทักษิณเองก็จะเริ่ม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 ทิ้งกันเอง อย่างถ้าจำกันได้เนี่ยตอนที่คุณทักษิณเป็นนายกรอบแรกแล้วแบบเริ่มมีกระบวนการไปแบบอ่ามีมีเรื่องสวที่เป็นนักการเมืองญาติพี่น้องคุณเพื่อไทยกันหมดอย่างเงี้ยหรือว่าไทยรักไทยกันหมดหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆที่ลากเส้นไปแล้วไปจบที่ฝ่ายเพื่อไทยรักไทยหมดเนี่ย คนก็เริ่มโจมตีเราคำว่าระบอบทักษิณใช่ไหมพอโจมตีมากๆคนที่เป็นไทยรักไทยด้วยกันที่แบบรู้สึก กูอย่างนี้กูไม่อยากโดนด่าด้วยเนี่ยก็ก็ทยอยออกจากพรรค นะครับคุณเสนาะเทียนทองอย่างเงี้ย ก็ออกจากพรรคเสนาะเทียนทองซึ่งเป็นเลขาไทยรักไทยตอนนั้นเนี่ยทนไม่ได้นะครับออกจากพรรคเลยนะแล้วขึ้นเวทีปราศัยด่าทักษิณเลยด้วย
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นนักการเมืองเนี่ยพอทำอะไรที่มันล้ำเส้นมากๆเนี่ยนักการเมืองด้วยกันเนี่ยจะจะโดดเรือหนีก่อน เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาซวยไปด้วยเดือดร้อนไปด้วย
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ปานนอกก็กลับมาอยู่ไทยเพื่อไทยใหม่
เออกำลังจะบอกว่าเทียนทองก็อยู่เพื่อไทย
ก็ ก็ก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวถ้าเกิดสถานการณ์พลิกเราก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมขนาดสุรนันท์เวชชาชีวะ เคยเป็นเลขาในยุคคุณยิ่งลักษณ์โอ้โหตอนนี้ออกทีวีแล้วเป็นไงอะ
อืม
ซัดคุณทักษิณซัดเพื่อไทยทุกวัน
วิเคราะห์เฉยๆอย่าใช้คำว่าซัด
อืม ชื่นชม
อันนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกันเออ
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่การเมืองเนี่ยพอมันมีอะไรเปลี่ยนในแบบที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยคนที่เขาคิดเรื่องความถูกต้องมันก็มีไง
อืม
เขาก็จะถอย นี่กระบวนการของประเทศบนนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
นะเพราะฉะนั้นสภาเนี่ยการอภิปรายในสภามันจึงสำคัญเพราะว่า
อืม
มันเป็นจุดเดียวแล้วที่ฝั่งคุณทักษิณยังคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
มันยังมีก้าวไกลเนี่ยเป็นก้างขวางคออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อก้าวไกลยังเป็นก้างขวางคออยู่เนี่ยวันนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือกระบวนการทั้งหมดของเพื่อไทย องคาพยพทั้งหมดของเพื่อไทยนะครับทั้งที่อยู่ในสภาทั้งที่อยู่นอกสภา ทั้งที่อยู่ในช่องนั้นช่องนี้นะครับมันจะเล่นก้าวไกลอย่างอย่างหนักหน่วงไง หนักหน่วงจริงๆดูไปเลยจริงๆแล้วมันจะยกระดับหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม อืม